ลูกไก่เพิ่งมา
โอ้
เจอนาทีทองเข้าไปเป็นไงล่ะ สะดุ้งเลยดูดิ
โอ้นาทีทอง
เนี่ยล้วนๆ ร้อยเดียวครับเอาไปเลยครับร้อยเดียวแหละแพ็คห้าร้อยลดพิเศษไปเลย
พอดีกินมีไหมคะ
มีแต่สุกพอดีครับพี่เลือกกันเลยพี่เนื้อดีมาก
สุกพอดี
พี่ชอบลูกไหนเลือกกันเลย
สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้าพิเศษครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเดียว
ขอบคุณค่ะ
ร้อยเดียวเป็นไงวันนี้วันเดียววันเกิดพ่อค้า
โอเค
<laughs> เกิดเกิดจะลดอ่ะ
<laughs>
สุกพอดีเลือกเลยจ้ะ
อ่า
เอาลูกไหนคะ
นั่น
ช่างเลย ลูกจ้าลูกเดียว
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ขายกลับกะกลับบ้านเลยนะ
สอง
บ้านแล้ว
สองโลหก
โอเค
สองร้อยหกสิบบาทเป็นไงล่ะ
<laughs> เออเป็นไงล่ะ เออ
นั่น
นาทีทอง
สแกนหรือว่าสแกนก็ได้ค่ะแล้วแต่
โอ้โห
ร้อยเดียวครับ เป็นไงล่ะร้อยเดียว เนื้อ
อย่าให้ได้ขาย
เนื้ออย่างดีไม่ทันขายอ่ะถ้าร้อยเดียวอ่ะ
นาทีทอง โอ้โห
สองร้อยหกสิบนะคะ จ้า
จ้า โลละร้อย
เฉพาะ เฉพาะนาทีทองหน้าร้าน
ดูเนื้อหน่อย
เท่านั้น
ดูเนื้อหน่อยดูเนื้อหน่อย
นี่
ร้อยเดียวนะ
โอ้ยสวยอะลูกค้าสวยมากเลยบอกเลยโอ้โห มาได้ถูกจังหวะเวลานะ
ปกติจะขายสองร้อยยี่สิบบาท
เออปกติสองร้อยยี่นะนี่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกครับ
ดู มันทูที่
โอ้ย
เรียบร้อยนะคะ
เหลือห้าลูกแล้ว
พี่โอนมาเรียบร้อยแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ลุกเช็คหน่อยลูก
ร้อยเดียวอือหือ
นี่ ไง
โอ้ย กะมาหาข้าวกินเจอเฮียรักลดราคา
พิเศษ
พิเศษนาทีทอง
สองสองร้อยหกสิบบาท
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับดูครับหมดแล้วครับ
หมดไปประมาณ เข่งนึงอ่ะ
เข่งหนึ่งเลยนะนาทีทอง ดูเนื้อแบบนี้อื้อ
ไอ้แซ่ให้หน่อย อะไรนะบ่าวนินบ่าวนินพาเที่ยวเหรอ
เบานี่เบานี่พ้น
ดาวนิพนธ์อ๋อโอ้โหดู
อันนี้หมอนนะหมอน
อืม หมอนเป็นก้อนเลย หมอนทองทองจริงๆเดี๋ยวรักเดี๋ยวรักถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปโชว์เออ
เอาเลยครับ
เฮ้ย
ยอดครับ
สุดยอดเลยครับคุณพี่
สองร้อยกว่าบาท
อ่า
ฝากมาเลย
ลูกหนึ่งแค่สองร้อยกว่าบาทนาทีทอง
เดี๋ยวโลละร้อยจ้ะ
มากันอีกครับมากันอีก
ร้อยเดียวครับ
เลือกเลยจ้ะพี่สุกพอดี
เลือกเลยครับชอบเลยเลือกเลย
กำลังกินเอาลูกหนึ่ง แหมไม่ต้องคิดมากมาคนละลูกลูกลูกไปแบบ
สามโลพอดี
สามร้อยค่ะ
มาป้าป้าป้ามา
สามโลก็สามร้อยไปเลย
นี่นี่ป้า
มาป้ามาโลร้อยมามามา
ไอ้รุ่นโลละร้อย
นี่จะสุกพอดีเด้
ใช่ไหม
บ่เราเราแผกเราแผก
จ้า อ่ะมันทำเนี่ยไปกินได้บ่
เฮ้ยเรามาค้างอยู่แล้วเอากินแข็ง
เอ๊ะ
นี่ดู
จัดไป
ฉกไว้ก่อน ต้องเอาไปกินสักลูกก็ราคานี้
ขนาด ขนาดคนถ่ายยังเอาเลย
คนไทยต้องกินนะบอกเลย เอ้ปูนี้ก็สวยดูเลย
อันนี้กินได้ไหม กินได้แล้วนะได้หมดเลย
เหมือนเหมือนกันหมดเลยเนื้อเดียวกันหมดเลยครับเนื้อเดียวกันหมดเลย
เอามาสองลูกเลย
สองลูกเลยอ้าวไป <laughs> บอกแล้วแหมคนถ่ายหยิบทีเดียวลูกค้าเห็นอยากตามเลยโอ้โห นี่ครับดู นี่เนื้อแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าเนื้อแบบนี้เลย
ช่างให้พี่อีกนะลุงนะ
นี่ไม่ได้เอาเครื่องเครื่องที่ถ่ายคลิปมานะอันนี้มือถือแบบ
เท่ากันเลย
เป็นหกโลหก
หกร้อยบาท
อันนี้ใช้มือถือที่ถ่ายใช้งานถ่ายนะ
ร้อยบาท อันนี้เนี่ย
นาทีทอง
นี่นาทีทองครับ
วันนี้วันเดียว
นี่ครับนี่ครับสแกนตรงนี้ได้ครับ
พรุ่งนี้ก็
เท่าไหร่คะ
หกร้อยค่ะ
หกร้อยจ้ะ
โอ้หกหกโลพอดีลูกละสามโล ปกติหกร้อยนี่ได้ลูกเดียวนะ
ใช่ครับ
อันนี้หกร้อยได้สองลูก โอ้โห นี่นะ เหลือสองลูกสุดท้ายครับ
พ่อค้า เป็นไงเหนื่อยเลยใช่ไหม
โอ้ หายเหนื่อยเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้ของผมเดี๋ยวผมเอาครับ
อันนี้อันนี้คุกไก่โอเค
ได้แล้วนะคะจ้า
เฮียรักของจริงครับนี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะหนึ่งร้อยบาท
ช่วงโปรโมชั่นครับ
โปรโมชั่นนาทีทอง ไม่ไม่ใช่มีบ่อยๆเพราะผมเองก็
ไม่มีอีก นานๆที ปีละครั้ง
ปีละครั้งแหละเพราะว่าครั้งปีนี้ยังไม่เห็นนะนี่เพิ่งครั้งแรกเลยที่ โลละหนึ่งร้อยนะป้ายตัวใหญ่นี่เห็นแต่ไกลเลยบอกเลยว่าคนมุงเมื่อกี้แบบถ่ายคลิปไม่ทันนะผมบอกก่อนเลยว่าจอดรถหาที่จอดอยู่
โลละร้อยเลยครับพี่
โอ้โหมาแบบ มาแบบ เหนือเมฆจริงๆนะผมนึกว่าเขาแจกฟรีกันเห็นขับรถขี่รถมาแต่ไกล
ดูเนื้อดิ ดูเนื้อก่อน
อืมดู
สวยมากพี่สวยมากเลย
สวยมากสวยมากสวยมากๆเลย ผมชิมแล้วด้วยนะวันนี้บอกเลยว่าอร่อยมากทุเรียนวันนี้เหลือสองลูกแล้วนะ บอกเลยใครพลาดวันนี้เสียใจเลยบอกเลย รา
ร้อยเดียวพี่เนื้อสวยๆเลยจ้า
ราคานี้ต้องเอาอ่ะบอกเลยว่าราคานี้ต้องเอาอ่ะ
นี่
โอ้ยภูสวยเอาอันนี้ด้วยเอาเพิ่มอีกลูกอีก
เอา เหลือลูกเดียวพี่
เหลือลูกเดียวอันนี้พี่เขาเอาแล้ว
เนื้อดีมาก เอาโอเคจบหมดแล้วครับ
หมดจบหมดแล้วลูกนี้พี่เขาเอาแล้ว
หมดแล้วครับ หมดแล้วนะครับทุกคน
ลูกนี้
บ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบาย
bye bye แล้วจ้าหนึ่งร้อย
หมดแล้วหมดแล้ว
bye bye แล้วถ่ายคู่กันโอ้ bye bye แล้ว
โอเค
หมด
หมดแล้วเนื้อเนื้อโคตรดีเลย
หมด เนื้อดีมาก
เดี๋ยวของของพี่ลูกไหน
นี่ของพี่เขา
เจ็ดสิบบาท
ของพี่ลูกนั้นนะโอเค
อันนี้เหลือพี่เขา
อันนี้ของพี่อันนี้นี่นะ
อันนี้ของพี่เขาเอาเพิ่ม
อันนี้พี่จ่ายแล้ว
ช่างอีก
โอเค
ไอ้นู้นจ่ายไปแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ช่างนะ
อันนี้ไม่ได้อ่ะช่างก่อน
อันนี้ยังไม่ได้ช่างอ่า
โอเค
เพิ่มเข้าไป
สองโลเก้า
สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาท
ก็แปดร้อย
อ๋อไม่ใช่พี่จ่ายหมดแล้วเหลือ
เขาจ่ายแล้วอนุจ่ายไปแล้วเหลือลูกเดียว
เหลือ เหลือลูกเดียวได้ไง
อ่าที่ยังไม่จ่าย
โอ้สองร้อยเก้าสิบโอเค
สองร้อยเก้าสิบ
หมดแล้วครับ
ลูกนึงสองร้อยเก้าสิบอะคิดดูแล้วกัน วันเนี้ยผมอะชิมไปแล้วนะทุเรียนรอบหนึ่งมาตอนเที่ยงอร่อยมากบอกเลยอร่อยมากๆวันเนี้ย มาขายได้ไงโลร้อยบอกเลยหมดเกลี้ยงนะ
ทำได้
สุดยอดนะบอกเลยคืนกำไรลูกค้า
คืนกำไรให้ลูกค้าหน่อยดูดิวัดดูสิ
ดูดูเนื้อเนื้อแบบนี้โลละร้อยอือหือ
สุดยอดพี่ของพี่ลูกนั้นนะ อันนี้ไม่ <laughs> อย่างนี้เลย
ไม่ใช่มาแล้วบอกขอหนึ่งร้อยไม่มีนะครับนาทีทองนะ
ไม่มีละไม่มีละ
ปีหนึ่งสักหนึ่งครั้ง
หมดแล้วครับ
ปีหนึ่งสักหนึ่งครั้งนะ ผมเองก็ได้มาลูกหนึ่ง
ได้แล้วเนาะ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบอ่า นาทีทองจริงๆ บอกเลยว่าคืนกำไรให้คนทารากรได้นั่งกินกันครับ ดูครับ นี่ เออ โอ้โห อืม สวยนะ ไส้แห้งเลยอ่ะ ไส้แบบแห้งเลยอ่ะ วันนี้ชิมไปแล้วครับ อร่อยจริง บอกเลยว่าวันนี้คือทุเรียนเฮียรักนี้คุณภาพอยู่แล้ว
เคยรอคิวครั้งหนึ่ง
นานเกินไปใช่ไหม
รอนานเกินไปหนูก็กลับ
<laughs> กินแล้วติดใจ
ใช่ ใช่
แหม
แล้วก็
มีหน้าเราเอาสามลูกเลย
<laughs> เจอโลละร้อยเข้าไปเป็นไงอ่ะ
เจอโลละร้อยเข้าไปสามลูกเลยสะดุ้งเลย
สะดุ้งเลยนะ
เพราะว่ารอบแรกไอ้ที่ไม่ได้ไงรอบแรกมันรอคิวยาว
ครับ
คิวยาวนะ
พอมาต่อเที่ยงนี่แหละรอ
โอ
แล้วก็ไม่ได้
้ นี่เขาจ่ายราคานี้ปกติสองลูกยังไม่ได้นะราคานี้อ่ะ
ใช่ใช่ไม่ได้
นี่ราคานี้ได้สามลูกเลย
อันนี้ของ แล้วก็ต่อของพี่ก็คือลูกนี้นะ
มาผมไว้ก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาก่อนได้แต่อันนี้ของผมผมเอาแล้วแน่นอนเดี๋ยวค่อยชั่ง
เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อนนะ เอาได้นะเอาได้โอเค
ไม่ได้นะต้องกินนะทุเรียนราคานี้แบบ แต่ทางบ้านคงโกรธกันน่าดูบอกมาไม่ทันเนอะแบบไม่ไม่ได้คือมันนาทีทองมันไม่แน่นอนนะ มันอาจจะแบบฟุบเดียวเลยนะครับ บางทีก็ต้องทำใจนิดนึงนะราคานี้
หมดแล้วแป๊บเดียวหมดเลย
ครับ นะ พ่อค้าอยากพักผ่อนแล้วนะ จัดไปนาทีทอง โอ้โห เปลือกบางมาก ดูของคุณพี่เขาได้ไป ดูครับ หมอนจริงๆ ดูแท่งๆ ดูแขนมะปรางเล็กไปเลยนะ นะครับ ติดตามเรื่องราวร้านเฮียรักครับ นะอย่าลืมกด subscribe นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมอยู่ใกล้ๆนะ วันดีคืนดีอาจจะเจอคลิปแบบนี้บ่อยๆนะ นะ เหตุการณ์ช็อกโลกเลยนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะ เสียดายผมถ่ายไม่ทันนะ ตอนที่มาจะหาที่จอดรถอยู่โหคนเต็มร้านนะไม่มีที่แทรกเลยนะ เมื่อกี้อะตอนตอนที่ผมขับผ่านนี่มีประมาณเกือบยี่สิบลูกนะ พอจอดรถลงมาเหลือไม่ถึงสิบลูกแล้ว เฮ้ย ถ่ายคลิปไม่ถึงสิบนาทีอะ หมดแล้ว นะครับ เคารพธงชาติครับ โอ้ย
เยี่ยม
โอ้โห เป็นหลังเต่าเลยนะ เอามาลูกคุณพี่เขาเหรอ
โอเค
อ่าโอ้โห
ยังไงปะดูดูเนื้อนะ
เนี่ยเนี่ยดูทุเรียนหลังเต่าโหเนียนนุ่ม อ่า ของคุณพี่เขา อ่าหนึ่งคุณพี่สามลูก โน่นโน่นของพี่เขาก่อน
เอาวัดไว้ดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวชั่งให้ผมเลยนะของผมอันนี้ของคุณพี่เขา
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วคร
โอ้โหมาตอนแรักกะแบบหยิบลูกเดียวนะไปไปมามาจบที่สามลูก
บ สองโลครึ่ง
สองโลครึ่งนะ เอา
เดี๋ยวมาเอา
รถไว้มัดจำไว้ก่อน <laughs> จอดรถมัดจำไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าทุเรียนไม่ดีนะคือทุเรียนปกติที่เขาขายหน้าร้านนี่เลยครับแต่ว่านาทีทองนะ เป็นทุเรียนปกติที่ขายหน้าร้านเลยดูนี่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 หนึ่งโอ้โหหนึ่งร้อยบาท
นี่อยู่นี่ใจอยู่นี่
นี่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 ราคาปกติดูแล้วดูดูเนื้อแบบนี้นะ เชื่อไหมล่ะเนี่ยเชื่อไหมล่ะร้านเฮียรักของแท้นะครับเนี่ยนาทีทอง เออ แล้วเนื้อสวยด้วยนะครับวันนี้ทุเรียน เอ่อเนื้อถือว่าแบบละมุนอร่อยมากครับ นี่ครับ บอกเลยว่า หายากครับหายากปีละครั้ง
ได้ ปรับแบบ
ปีละครั้ง
หนึกจัดเลย
เป็นไง บอกเลยครับเพื่อนมองตาปิบๆเลยครับเพื่อนมองตาปิบๆเลยอย่างกับแจกฟรี
ของดีๆ หมดแล้วครับ
ครับหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับหมดแล้วจ้ะ
อืมสวยงามตามท้องเรื่องครับมาของผมช่างด้วยอ๋อยังเลยพูดเอง
เรียบร้อย พอ
อ๋อ โอ้ โหเนื้อร่วนนะครับบอกเลยว่า
ปั๊บ โอเค
โอ้ย หมดแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศร้านเฮียรักนะครับหมดจริงๆนี่เหลือแพ็คเดียว อันนี้เขาแบ่งขายแต่ว่าเหลือจากร้อยห้าสิบก็เหลือร้อยเดียวครับ ติดตามเรื่องราวครับหมดแล้วครับวันนี้ครับร้านเฮียรักครับไปละ ของแท้ของ